สวัสดีครับเพื่อนๆนักลงทุน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ ช่องรายการปั้นพอร์ตหุ้นคุณทำได้นะครับ วันนี้ก็ จะได้นำเสนอกองทุนรวมที่น่าสนใจแต่ไม่น่าลงทุนนะครับ ซึ่งมันเป็นความเห็นส่วนตัวล้วนๆนะครับ แล้วก็มันเป็นเรื่องของเหตุผลด้าน สัญญานะครับที่ บริษัทนะครับให้ไว้กับ บริษัทแม่นะครับก็คือ เอส เอส ที นะครับก็คือบริษัททรัพย์ศรีไทยจำกัดมหาชน เรื่องของกองทุนรวมตัวนี้ก็เป็นกองทุนรวมที่อยู่ภายใต้ทรัพย์ศรีไทยอีกทีหนึ่งนะครับ ซึ่ง ถ้าเพื่อนๆนะครับ ดูเฉพาะเรื่องของเงินปันผลตอบแทนแล้วน่าสนใจทีเดียวนะครับ อยู่ที่ระดับ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าเปอร์เซ็นต์ ก็คือพูดง่ายๆก็คือถ้าในรอบ ห้า ปีที่ผ่านมาก็อยู่ในอัตราผลตอบแทนที่ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ต่อปีเลยทีเดียวนะครับ เฉลี่ยแล้ว เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ต่อปีถือว่ายอดเยี่ยมมากนะครับในเรื่องของเงินปันผล แล้วก็ที่ยอดเยี่ยมอีกประการหนึ่งก็คือ นะครับ ราคามีส่วนลดนะครับก็คือ price to book value เนี่ยนะครับ ศูนย์จุดหกหนึ่ง หมายความว่า หนึ่งร้อย นะครับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะครับมีส่วนลดถึง สามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับมูลค่าต่อหุ้นทางบัญชีอยู่ที่ เจ็ดบาทเก้าสิบแปด สตางค์แต่ว่า ราคา นะครับเทรดบนกระดานเนี่ยบนกระดานเทรดอยู่ที่ สี่จุดแปดแปด บาทนะครับ Market Cap อยู่ที่ เก้าร้อยสามสิบสอง ล้าน เพื่อนๆจำตัวเลขนี้ไว้นะครับ เก้าร้อยสามสิบสอง ล้าน แล้วเป็นยังไงหนี้สินก็นิดหน่อยเองก็คือ สองร้อย ล้านนะครับ ส่วนของ เรื่องของทรัพย์สินทั้งหมดนะครับที่อยู่ในกรรมสิทธิ์นะครับเป็นฟรีโฮลนะครับก็คือเป็นกรรมสิทธิ์เต็มนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย ล้านนะครับลบหนี้สินออกไปรายได้ก็โอเคนะครับรายได้ก็เพิ่มขึ้นนะครับ สามปีก่อนหน้านั้นก็รายได้ก็เสถียรอยู่ หนึ่งร้อยสิบแปด ล้านแต่สองปีล่าสุดรายได้เพิ่มขึ้นอย่างมีนัยสำคัญอยู่นะครับเพิ่มขึ้นมา ยี่สิบ กว่าล้านนะครับปีนี้ก็น่าจะประมาณนั้นนะครับหกเดือน ฉะนั้นเราดูรายได้ดูเงินปันผลนะครับดูในเรื่องของราคาดูในเรื่องของมูลค่าต่อหุ้นทางบัญชีน่าสนใจทีเดียวนะครับ แต่ที่บอกว่าน่าสนใจแต่ไม่น่าลงทุนนะครับมีสองจุดที่เพื่อนๆจะต้องระวังนะครับ ก็คือในส่วนของ ในส่วนของผู้ถือหุ้นนะครับในส่วนของผู้ถือหุ้นที่ผม แนะนำไปว่าควรจะมีสัก ห้าบริษัทกองทุนหรือนิติบุคคลขึ้นไปนะครับเป็นมูลนิธิก็ได้นะครับ แต่พอเรามาดูในส่วนของ ผู้ถือหุ้นแล้วนะครับทำไมไม่มีกองทุนรวมหรือว่าบริษัทนะครับเยอะแยะมากมายเข้ามาถือหุ้นนะครับมีเพียงบริษัทกิจกมลสุโกศลนะจำกัดนะครับแล้วก็ตัวของบริษัทแม่เองถืออยู่ สี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ซึ่ง ถ้าเราไปดูในส่วนของตัวบริษัทแม่เองนะครับผู้บริหารไม่จ่ายปันผลเลยนะครับเพื่อนๆก็สามารถที่จะเข้าไปดูว่าเอ๊ะหุ้นนะครับ เอส เอส ที นะครับ เป็นยังไงบ้างนะครับก็คือบริษัททรัพย์ศรีไทยเนี่ยนะครับ ราคา ตลาดอยู่ที่ห้าบาทห้าสตางค์ใช่ไหมครับเพื่อนๆเข้าไปดูในส่วนของข้อมูลนะครับงบการเงินนะครับบริษัทแม่เนี่ยนะครับมีหนี้สินอยู่ สี่พันเจ็ดร้อยสี่สิบแปด ล้าน นี่แหละครับส่วนของผู้ถือหุ้นอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อย ล้านเองนะครับหนี้ท่วมเยอะมากนะครับยุบบริษัทวันนี้ก็ ไม่มีตังพอที่จะใช้หนี้นะครับ ไม่มีตังพอที่จะใช้หนี้ แล้วในเรื่องของปันผลก็ต่ำเตี้ยติดดินมากๆนะครับไม่ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ไม่ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับ พี อี ไม่ต้องพูดถึงนะครับ ก็คือหาค่าไม่ได้ก็คือเพราะว่ามันติดลบขาดทุนนั่นเองไม่ต้องพูดถึงการประเมินราคาอย่างอื่นประเมินด้วย พี อี ก็ไม่ไม่ผ่านเกณฑ์นะครับในส่วนนี้สองปีนี่ก็ร้อยกว่านะครับร้อยกว่าถ้าเฉลี่ยแล้วประมาณหกสิบ พี อี หกสิบ นี้ไม่ผ่านเกณฑ์การลงทุนนะครับแล้วตัวนี้นะครับไปเช่า เอส เอส ที อาร์ ที อีกทีหนึ่ง <coughs> ก็คือพูดง่ายๆคือบริษัทแม่ไปเช่าแล้วก็บริหารจัดการ เอส เอส ที อาร์ ที แล้วถ้าสมมติว่า เอส เอส ที เนี่ยเกิดปัญหาขึ้นมานะครับ ในการที่จะจ่ายค่าเช่าหรือนะครับหรือบริษัท เอส เอส ที เจ๊งขึ้นมาเป็นยังไง เนี่ยอันนี้คือหนึ่งประเด็นนะครับประเด็นที่สองที่ติดตามมาติดๆก็คือในเรื่องของสัญญานะครับสัญญาที่ นะครับบริษัทแม่นะครับ พูดง่ายๆก็คือนะครับบริษัททรัพย์ศรีไทยจำกัดมหาชน เอส เอส ที เนี่ยนะครับ โดย การบริหารเนี่ยนะครับที่ นะครับ สามารถนำ เอส เอส ที อาร์ ที เนี่ยนะครับหรือกองทุนรวมหรือกองทัพตัวนี้นะครับ ไปบริหารจัดการและดำเนิน การให้เกิดประโยชน์เนี่ยนะครับจะจ่ายค่าเช่าให้กับกองทัพตรงนี้โดยเช่าเนี่ยนะครับโดยมีระยะการเช่า มันมีสองสัญญาก็คือสิบปีกับหนึ่งเดือนสำหรับโครงการนะครับทรัพย์ศรีไทยสมาร์ทสโตเรจแล้วก็แปดปีหนึ่งเดือนหกวันเนี่ยสำหรับโครงการทรัพย์ศรีไทย จะสิ้นสุดระยะเวลาสัญญาเช่าวันที่สามสิบเอ็ดมกราคมเจ็ดสิบเอ็ดนะครับสองพันห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ดปีนี้ปีนี้หกสิบเจ็ด หกเจ็ด ก็จะสิ้นปีอยู่แล้วนะครับ ตีไว้ หกแปด หกเก้า เจ็ดสิบ ก็เหลือเวลาอีกประมาณ สาม ปีนิดๆนะครับ ประมาณ สาม ปี ห้า เดือนนะครับ ฉะนั้นแล้วมันจะใกล้หมดสัญญาแล้ว แล้วการเช่าแบบเจ้าเดียวเนี่ยนะครับ สัดส่วนค่าใช้จ่ายที่ เอส เอส ที หรือทรัพย์ศรีไทยจำกัดมหาชนจ่ายให้รวมทั้งหมดก็ประมาณเนี้ยนะครับ เจ็ดร้อย กว่าล้าน สี่ร้อย กว่าล้านเนี่ยนะครับ มันพูดง่ายๆก็คือรายได้ของกองทัพนะครับ ทรัสต์เพื่อการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์ ทรัพย์ศรีไทยเนี่ย มันเป็นรายได้ ค่อนข้างจะเป็นรายใหญ่เจ้าเดียวนะครับ ถ้าเกิดปัญหาขึ้นมา เราก็นะครับ น่าเป็นห่วงนะครับ อันนี้คือประการที่สองนะครับ ก็คือสัญญานะครับ สัญญาเนี่ยจะใกล้หมดแล้วนะครับ สัญญาการ พูดง่ายๆคือเช่านะครับ กรรมสิทธิ์ตรงนี้มันจะใกล้หมดแล้ว แล้วจะต่อได้หรือไม่นะครับ จะมีศักยภาพในการต่อสัญญาหรือไม่นะครับ เอส เอส ที เนี่ยนะครับ เพราะว่ามีหนี้เยอะนะครับ แล้วก็เรื่องของ เรื่องของ รายได้จากเจ้าเดียวเนี่ยนะครับ อันนั้นก็ถ้าไม่ใช่ภาครัฐนี่ก็น่าเป็นห่วงนะครับ ถ้ามีรายได้หลักหลายๆเจ้านี่ก็น่าสนใจ แล้วก็การหาผู้เช่ารายใหม่เนี่ยจะทำได้ไหมนะครับ และจะทำให้เกิดประโยชน์สูงสุด อันนี้น่าคิดนะครับ ประการที่สามเนี่ยนะครับ ประการที่สี่ ประการที่สี่ ที่ ที่น่าเป็นห่วงก็คือบริษัทกองทุนรวมต่างๆเนี่ยต่ำกว่าห้านะครับ มีแค่สอง ถ้าเราไม่นับบริษัทแม่ก็มีแค่บริษัทกิจกมลสุโกศลจำกัด อันนี้เราไม่ทราบว่ามีความเกี่ยวเนื่องกันหรือไม่ แต่ว่าถือหุ้นน้อยมากนะครับ ไม่ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ อันนี้ก็สัดส่วนการถือหุ้นก็ไม่มีนัยสำคัญอะไร ก็เลยมองว่าหุ้นตัวนี้ก็ประเด็นที่สี่ที่ห้าก็คือในส่วนส่วนของผู้ถือหุ้นแล้วไม่สนับสนุนให้เรายืนยันว่าเราน่าสนใจลงทุนตัวนี้นะครับ ถึงแม้ว่าการจ่ายปันผลจะอยู่ในระดับอัตรา เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ต่อปี ในช่วง ห้า ปีที่ผ่านมาราคาก็ไม่ค่อยมีความผันผวนอยู่ที่ ห้า บาท สี่ บาท ห้า บาทอย่างนี้นะครับ และเป็นกรรมสิทธิ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็จริงนะครับ ประการที่หกนะครับ ประการที่หก ก็คือเรื่องของทรัพย์สินทั้งหมดเนี่ยที่ประเมินโดยหน่วยงานที่ได้รับการรับรองหรือก็เห็นชอบจากกลต.เนี่ยไปประเมินมูลค่าของที่ดินทั้งหมด เก้า ไร่นะครับ สองงาน หกสิบห้า ตารางวาเนี่ยมูลค่าที่ดินเนี่ยครับจะอยู่ที่ สองหมื่นเจ็ดพัน ต่อตารางวา ก็คิดเป็นเงิน หนึ่งร้อยสี่ ล้านนะครับ แล้วก็เรื่องของอาคารต่างๆเนี่ยนะครับ เรื่องของ กล่องในการให้เช่าเก็บคลังเอกสารอะไรต่างๆเนี่ยนะครับ ก็รวมๆแล้วเบ็ดเสร็จก็อยู่ที่ หกร้อยสี่ ล้านนะครับ หกร้อยสี่ ล้านนะครับ แล้วก็เรื่องของ มูลค่าต่อหุ้นทางบัญชีก็ดี แล้วก็ราคาขายณปัจจุบันก็ดี ถ้าสมมติว่านะครับ ทรัพย์ของบริษัทเนี่ย ถ้าขายทอดตลาดจริงๆเนี่ย เราซื้อในราคา เก้าร้อยสามสิบสอง ล้านที่บอกเพื่อนๆว่าจำตัวเลขนี้ไว้ให้ดีนะ แต่มูลค่าของที่ดินก็ดีนะครับ คลังสินค้าก็ดี มันอายุการใช้งานเนี่ย บางตึกเนี่ย สามสิบ ปี บางตึก สิบเจ็ด ปีแล้ว สภาพเนี่ยดีปานกลางนะครับ ซึ่งถ้าเราดูจากภาพของโกดังอะไรต่างๆนั้นอยู่ในระดับที่ควรจะมีการปรับปรุงนะครับ อันนี้ก็เลยฝากให้เพื่อนๆว่ากองทุนรวมบางตัวเนี่ยปันผลถึงจะยอดเยี่ยมนะครับ เราก็ต้องไปดูสัญญาของการเช่าด้วย เป็นกรรมสิทธิ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็จริง แล้วเวลาขายทอดตลาดเนี่ย ถ้าได้ หกร้อย กว่าล้านเนี่ย เราซื้อในราคาเนี้ย สี่บาทแปดสิบแปด สตางค์ เราก็ต้องขาดทุนใช่ไหมครับ ถ้าเราซื้อทั้งบริษัททั้งกองทัพเลย เก้าร้อยสามสิบสอง ล้าน แล้วเราเอาที่ดินกับตรงเนี้ยนะครับ ทรัพย์สินทั้งหมดไปขายได้ หกร้อยสี่ ล้านเนี่ย เราจะขาดทุนอยู่ สามร้อย กว่าล้าน สามร้อยยี่สิบแปด ล้านทันทีอย่างเงี้ยนะครับ อันนี้ก็ไม่ไม่น่าลงทุนนะครับ ในความเห็นส่วนตัว ถ้าเพื่อนๆท่านใดซื้อถือลงทุนอยู่ก็ไม่ว่ากันนะครับ ลองพิจารณาดูใช้วิจารณญาณความรู้ความสามารถของตนเองนะครับ ในการวิเคราะห์ตัดสิน วันนี้ก็นำเสนอให้เพื่อนๆได้รับพิจารณาว่ากองทุนรวมนะครับ ฟรีโฮเป็นกรรมสิทธิ์บางตัวน่าสนใจแต่อาจจะไม่น่าลงทุนก็ได้ สวัสดีครับ